โอเคครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็ นะครับผมจะมาสอนวิธีการใช้งาน vlookup นะครับ คือ vlookup เนี่ยเขาใช้กันตอนไหนนะครับ เขาใช้ในการหาข้อมูลนะครับ ยกตัวอย่างเช่น เรามีรหัสสินค้านะครับ เราต้องการหาราคาขาย เราต้องการหาว่าจำนวนเนี่ยมันมีจำนวนอยู่ในสต็อกเท่าไหร่ หรือว่าหาชื่อนะครับ โดยนะครับเราจะใช้ รหัสสินค้าหรือรหัส ID อะไรต่างๆเนี่ยเป็นตัวหานะครับ มาดูก่อนนะครับว่าสมมติอันเนี้ยผมต้องการหารหัสสินค้านะครับ กฎของมันมีอยู่ว่า สิ่งที่เราต้องการที่จะหาเนี่ยมันจะต้องอยู่คอลัมน์แรก นะครับ อันเนี้ยแนวตั้งเนี่ยเขาเรียกว่าคอลัมน์ เนี่ยคอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 อันนี้คอลัมน์ที่ 3 อันนี้คอลัมน์ที่4นะครับ ส่วนแถวเขาเรียกเป็นแนวนอน อันนี้แถวที่ 1 แบบนี้นะครับ สิ่งที่เราจะหาจะต้องอยู่ในคอลัมน์แรกนะครับ ถ้าอยู่ในคอลัมน์อื่นหาไม่ได้นะครับ พยายามทำยังไงก็ได้นะครับ ให้มันมาอยู่คอลัมน์แรกนะครับต่อไปนะครับ ผมจะสอนวิธีการหาเลยนะครับ vlookup นะครับ สมมติผมจะหาราคาขายของรหัสสินค้า TS 005 นะครับ วิธีการก็คือนะครับ ผมจะพิมพ์ เท่ากับลงไปที่ช่องสูตรตรงนี้นะครับ เท่ากับนะครับ จากนั้นพิมพ์คำว่า vlookup vlook ขึ้นมาแล้วนะครับ สูตรที่ขึ้นมาเราสามารถดับเบิลคลิกได้เลยนะครับดับเบิลคลิก1ครั้ง ปึ๊บจากนั้นนะครับ เขาจะให้เราใส่ ค่าตามนี้นะครับ อันที่1นะครับ lookup value คือสิ่งที่เราต้องการจะหา หรือค่าที่เราต้องการหานะครับ ซึ่งผมต้องการหา TS 005 ตัวนี้นะครับ ผมก็คลิกไปที่เซลล์เลยนะครับเป็นเซลล์ G3 นะครับ จากนั้นนะครับจบคำสั่งโดยใส่คอมมานะครับ หรือ ถ้าในภาษาในการเรียนเนี่ยเขาเรียกว่า argument นะครับ ต่อไปครับส่วนที่2ตัวหนังสือเข้มเนี่ยมันเด้งมาตรงนี้ละนะครับ ส่วนที่2นี่คือ table array นะครับ table array ก็คือสิ่งที่อยู่ในตารางที่ต้องการจะหา สมมติผมต้องการหาตารางนี้นะครับ ผมก็จะคุมดำตั้งแต่ช่องแรกตรงนี้นะครับ คุมดำลงมาจนถึงช่องสุดท้ายตรงนี้นะครับ เสร็จแล้วปล่อย นะครับ แล้วก็ ปิดจบคำสั่งโดยการใส่คอมมานะครับสองส่วนละ ส่วนที่ 3 คือ column index นะครับ column index ก็คือ ค่าที่เราจะนำมาแสดงเนี่ยมันอยู่ในคอลัมน์ที่เท่าไหร่นะครับ เราก็ใช้วิธีการนับแบบนี้นะครับ อันนี้คือคอลัมน์ที่ 1 นับจากซ้ายไปขวานะครับ คอลัมน์ที่ 1 คอลัมน์ที่ 2 คอลัมน์ที่ 3 คอลัมน์ที่ 4 สิ่งที่เราต้องการหาเนี่ยมันคือราคาขาย ราคาขายมันอยู่ในคอลัมน์ที่ 4 นะครับ เราก็ใส่เลข 4 ลงไป จากนั้นจบคำสั่งโดยการใส่คอมมานะครับสุดท้ายนะครับมีให้เลือก true กับ false นะครับ ตัวนี้มันเป็นการหา vlookup แบบ exact match นะครับ ก็คือหาค่าที่ตรงกัน 100% เลยนะครับ ตรงทั้งตัวพิมพ์ใหญ่ตัวพิมพ์เล็กนะครับ อันนี้ผมจะเลือกเป็น false นะครับ วิธีการเนี่ยมันใส่ได้ 2 แบบนะครับ เราจะดับเบิลคลิกใส่ false ตรงนี้ หรือจะใส่เลข0ไปเลยก็ได้นะครับ จากนั้นให้วงเล็บปิดนะครับทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับคำสั่ง vlookup นะครับก็คือเท่ากับ vlookup เสร็จแล้ววงเล็บเปิดนะครับ ค่าที่ต้องการจะหา จากนั้นตาราง จากนั้นเลขคอลัมน์ที่มีคำตอบอยู่นะครับ เสร็จแล้วก็เป็น 0 หรือ false นะครับ เสร็จแล้วก็วงเล็บปิดนะครับ จากนั้นก็ enter ครับ เดี๋ยวมาดูผลกันนะครับปึ๊บรหัสสินค้า TS 005 นะครับ มีราคาขายเท่ากับเท่าไหร่เอ่ย จากสูตรหามาได้คือ 13,000 TS 005 13,000 ถูกต้องนะครับอ่ะต่อไปเราก็ copy สูตรลงมานะครับลากลงมาจนถึง 12ปุ๊บ พอเรา copy สูตรลงมาปุ๊บเนี่ยนะครับ เราเจอปัญหาละนะครับNA เนี่ยหมายความว่า not variable อะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ มันคือมันหาค่าไม่เจอนะครับมันหาค่าไม่เจอมันขึ้นเป็น NA นะครับ ลองดับเบิลคลิกก่อนปุ๊บสังเกตดูไหมครับ vlookup G5 G5 คือค่านี้ที่เราต้องการหานะครับ เสร็จแล้วปรากฏว่าค่าที่เราต้องการหาเนี่ยมันเลื่อนนะครับ ตารางมันก็เลื่อนไปด้วย เห็นไหมครับ ตารางมันเริ่มตั้งแต่ B5 จนถึงเนี่ยมันเลื่อนลงมา 2 ช่องเห็นไหมครับจากนั้นถ้าเราจะใช้วิธีนี้นะครับ เราต้องล็อกเซลล์ก่อนนะครับ อันนี้ผมขออนุญาตลบนะครับปึ๊บล็อกเซลล์นะครับ วิธีการล็อกเซลล์ล็อกยังไงเอ่ยนะครับ คลุมดำเสร็จแล้วกด F4 ปึ๊บพอเราล็อกเซลล์เนี่ยมันจะมีเครื่องหมายS $S ขึ้นมาให้นะครับ เสร็จปุ๊บเซลล์ที่เราต้องการล็อกคือเซลล์ตารางเท่านั้นนะครับค่าที่เราต้องการหาด้านหน้าไม่ต้องล็อกนะครับenter หนึ่งครั้งปึ๊บจากนั้นผมจะ copy สูตรลงมาปึ๊บเห็นไหมครับลองดับเบิลคลิกดูเห็นไหมครับ ตารางอยู่เหมือนเดิมนะครับ คอลัมน์ก็อยู่เหมือนเดิมนะครับโอเคอ่ะเดี๋ยวเราลองหาจำนวนนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับจำนวนของรหัสสินค้า TS 005เนี่ยมีเท่าไหร่นะครับ ก็พิมพ์สูตรนะครับ เท่ากับ vlookup นะครับดับเบิลคลิกปึ๊บจากนั้น ใส่สิ่งที่ต้องการจะหาก็คือ TS05 นะครับ จากนั้นจบคำสั่งนะครับ โดยการใส่คอมมา จากนั้นใส่ตารางก็คือตัวนี้ใช่ไหมครับ คลิกตารางเลยนะครับ จากนั้นล็อกสูตรครับ กด F4 จากนั้นจบคำสั่งโดยการใส่คอมมา จากนั้นจำนวนมันอยู่ในคอลัมน์ที่เท่าไหร่ครับ 1 2 3 ใช่ไหมครับ ก็ใส่เลข 3 ไปนะครับ เสร็จแล้วคอมมา จากนั้นนะครับใส่ค่านะครับ รอบนี้ผมจะใส่เป็น 0 จากนั้นวงเล็บปิด จากนั้นก็ enter ปึ๊บ TS005 มีจำนวนเท่ากับ 10 ถูกต้องไหมครับ ถูกต้องไหมเนี่ย 10 นะครับ copy ลงมา โอเคนะครับสำหรับแค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วนะครับ วิธีการใช้ vlookup อย่างง่ายๆนะครับ โอเค เดี๋ยว สำหรับคลิปถัดไปนะครับ ผมจะพยายามเอาเรื่องเกี่ยวกับ Excel มาสอนด้วยนะครับ ยังไงก็ขอฝากกด Subscribe กับช่องด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ